ต่อไปเราก็สิเอาปลาใส่ค่ะพี่น้อง มะละกอเราเปื่อยจักหน่อยแล้ว ใส่เลยค่ะ ค่อยวาง ปลาหนึ่งตัวนะคะ อย่าเพิ่งคนนะคะ แตะแตะลงให้น้ำมันท่วมก่อนพี่น้อง ค่ะพี่น้อง มื้อนี้โอ้ยหายจากครัวไปโดนค่ะพี่น้องพาแต่พี่น้องเข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้พาเข้าครัวค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเฮ็ดแกงส้มค่ะ แกงส้มปลากระพง แกงใต้เลยค่ะพี่น้องพาลงใต้เลยค่ะมื้อนี้ลงปักใต้ค่ะ หมู่เฮ็ดให้กินมักกินอาหารใต้เป็นพิเศษเลยค่ะ วัตถุดิบส่วนผสมเฮาค่ะพี่น้องคร่าวๆ จะมีปลากระพงค่ะ ซื้อปลากระพงมาจากโลตัสค่ะ แล้วก็ อันนี้แกงใส่มะกอค่ะมะละกอค่ะแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะพี่น้อง อันนี้พริกแกงค่ะพริกแกงใต้เลยค่ะพริกแกงส้มใต้ หมูส่งมาให้จากภูเก็ตเลยค่ะ ของแท้เลยค่ะกะปิ กะปิใต้ด้วยกันค่ะนี่ก็หมูส่งมา ตรงมากหลายค่ะจากภูเก็ต น้ำตาลค่ะปกติใส่น้ำตาลปี๊บแต่มื้อนี้บ่มีค่ะก็เลยใส่น้ำตาล <laughs> ทรายไป นี่ค่ะสิลองเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องบ่เคยเฮ็ดคือกันมีแต่กินหมู่มาเฮ็ดให้กินค่ะหมู่จากปักใต้ค่ะช่วงนี้โควิดเลยบ่ได้พ้อกันค่ะก็เลยอยากกินค่ะ ก็เลยให้หมู่ส่งเครื่องแกงมาให้ก็สิแกงกินเองค่ะพี่น้องไปไปรุ่นพร้อมๆกันค่ะพี่น้อง ลืมลืมกันลืมแน่พี่น้อง <laughs> ลืมบักนาวค่ะน้ำบักนาวแล้วก็ข้ามน้ำมะขามเปียกค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปคั่นน้ำบักนาวก็สิบีบน้ำบักนาวนี่ใส่ตอนจบค่ะมันสิกลมกล่อมขามเปียกก็ใส่ คั่นน้ำมันก่อนค่ะ ตั้งน้ำก่อนน้ำเดือดๆเขาก็ เอาพริกแกงส้มลงไปค่ะ แกงส้มเขานี่แหละ แกงส้มก็กะปิค่ะ ประมาณอย่างละช้อนครึ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง เอาทัพพีก่อนนะคะ วันนี้เทิงมืดเทิงฝนตกเทิง ฟ้าฮ้อง <coughs> ลืมแล้วครับ นะฟ้าฮ้องบึ้มบึ้มค่ะพี่น้อง <coughs> เราพริกแกงละลายจังน้อยกันค่ะพี่น้อง <coughs> นี่ค่ะพริกแกงละลายแล้วเดือดเต็มที่แล้วพี่น้องโอ้ยหอมค่ะ หอมมากพริกแกงใต้ค่ะมาลิจันมากหลาย หอมกินกะปิหอมแบบ น้ำลายไหลค่ะต่อไปเราปรุงรสกันค่ะพี่น้อง ไปใส่น้ำมะขามเปียกก่อนค่ะ น้ำมะขามเปียกสัก ทัพพีหนึ่งแล้วจะต้องใส่มะนาวตามทีหลังค่ะพี่น้อง น้ำตาลค่ะ นี่จันใส่จากซ้อนซ้านี่แหละบ่มักหวานหลายค่ะพี่น้อง แล้วก็ ผงชูรสค่ะ แล้วแต่ผู้มักเลยค่ะ มักหน่อยใส่หน่อยมักหลายใส่หลาย แซ่บหลาย เกลือค่ะจักหน่อยค่ะเพื่อความกลมกล่อมค่ะพี่น้องเฮ็ดหยังมันต้องใส่เกลือค่ะ ที่กลมกล่อม น้ำปลาจากซ้อนหนึ่งก้อนพี่น้องซ้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยเข้าดัง เดี๋ยวต่อไปชิมรสดูค่ะพี่น้อง ขาดอะไร อืม ก็ได้นะ ก็เติมเปรี้ยวอีกนิดนึงค่ะพี่น้อง ใส่น้ำมะขามเปียกอีกจากทัพพีก็นะ มัก รสใดก็เติมเอาพี่น้องเดี๋ยวจะได้ใส่น้ำมะนาวอีกอยู่ค่ะพี่น้อง ไปใส่ มะละกอลงไปเลยค่ะพี่น้อง มันมันน้ำสุกใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ปลาที่หลังค่ะพี่น้อง เดือดจากน้อยก่อนค่ะ ให้มะละกอเปื่อยจากน้อยค่อยเอาใส่ปลาลงไปค่ะ ต่อไปเขาก็สิเอาปลาใส่ค่ะพี่น้อง มะละกอเขาเปื่อยจากน้อยแล้ว ใส่เลยค่ะ ค่อยวาง ปลาหนึ่งตัวนะคะ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งเฮ็ดค่ะ ว่ามีโต๊ะตั้ง อย่าเพิ่งคนนะคะ แตะแตะลงให้น้ำมันท่วมก่อนพี่น้อง น้ำเริ่มเดือด ปลาเขาก็เริ่มจะสุกแล้วพี่น้องน่ากินแล้วค่ะพี่น้อง แกงส้มปลากระพง สูตร ปักใต้ ปลาฝักยาวค่ะพี่น้อง อยากกินอะไรก็ทำกินเอาค่ะพี่น้องเอ้ยอยากกิน อาหารแบบใดให้กินเอาซื้อเขามันบ่แซ่บบ่ถึกปาก ใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้อง จักหน่อยก็ใส่น้ำมะนาว แล้วก็ยกลงค่ะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะพี่น้อง พี่น้อง หนึ่งช้อนจักสองช้อนก่อนพี่น้อง สองช้อน ชิมรสเบิ่งก่อนค่อยเติมไหมค่ะ ชิมรสค่ะพี่น้องชิมเบิ่งก่อน อืมเปรี้ยวได้ หวานได้ เค็มได้ค่ะ กินได้ แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ เป็นไงคะพี่น้อง หน้าตาน่ากินเลยค่ะพี่น้อง หน้าตาใส่ได้เลย แกงใต้เรา แกงส้มปลากระพงค่ะ สุดยอดเลยค่ะ แซ่บ เครื่องแกงของใต้ล้วนๆค่ะ ของแท้เลยค่ะ แต่คนอีสานทำ ตักเสิร์ฟกันเลยค่ะพี่น้อง ส้มปลากระพงเขาก็เสร็จแล้วเด้อพี่น้อง รอชมค่ะ รอชม แต่แต่ ว้าว น่ากินเลยค่ะพี่น้อง หน้าตาน่ากินมาก ยอดเลย อืม สุดยอดสุดยอด เหมือน รสชาติที่คนใต้ทำให้กินเลยค่ะ อืม อืมอร่อย ยอด แซ่บแซ่บแซ่บกินกับข้าวสวยร้อนๆครับพี่น้อง อืม คิดถึงเพื่อนคนใต้เลยค่ะพี่น้อง โควิดเลยไม่ได้มาหากัน ปกติก็ไปมาหาสู่กันเฮ็ดแนวกินท้องถิ่นสู้กันกิน วันนี้ไม่ได้ติดต่อกันค่ะ เฮ็ดกินเอา อยากกิน อืม เยี่ยม แซ่บ สไตล์อีสาน แกงส้มใต้สไตล์อีสานค่ะพี่น้อง ยอดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่เพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง ขอลาพี่น้องไปก่อน ฝากเป็นกำลังใจให้มาลีจันทร์เนี่ยด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปแซ่บๆนัวๆค่ะ แต่มื้อนี้ก็ขอลาไปกินข้าวก่อนค่ะพี่น้อง บาย